เอ๊ะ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 เป็นหมอไม่ใช่เป็นมวย
미안하단 말하지만 no way. 내 곁에서 떠나지만 no way. 내게 줬던 그 숨결로 다시 Lonely lonely.
안녕ค่ะทุกคนนี่เรากลับมาอันยองกันแล้ววันนี้เนี่ยมาแต่งหน้าลุคเกาหลีค่ะจากเรื่อง Doctors นะคะวันนี้เรามาเป็นคุณหมอกัน
ใส่ชุดที่ดูคลับคล้ายคลับคลามากเลยนะคะแต่ว่าบุคลิกไม่ได้เลยนะ
โอเควันนี้เนี่ยเราจะมาแต่งหน้าตาม Park shin hye นะคะจากเรื่อง Doctor นะคะซึ่งในเรื่องนี้ก็คือชื่อว่าหมอเฮจองนะคะเฮ้ยจะบอกว่าเรื่องเนี้ย
พลาดไม่ได้เลยนะ คือจะบอกว่าสนุกมาก ตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นเลย
นั่นแหละระหว่างที่รอซับไทยออกมาเนี่ยเรามาแต่งหน้าเป็นคุณหมอกันนะคะรอบนี้เนี่ยน้องผักของเรานะคะไม่ใช่เด็กใสๆอีกต่อไปนะคะเนื่องจากน้องผักเรากลายเป็นหมอแล้วคือจะบอกว่า reference look นี้ที่เมย์จะแต่งตามเนี่ยนะคะมาจากรูปที่ใช้โปรโมทเรื่องนี้แล้วก็เป็นรูปคุณหมอที่อยู่ในเรื่องนะอาจจะไม่ได้แต่งตามในซีรีส์ที่เป็นใสๆ
เดี๋ยวเรามาเริ่มแปลงร่างเป็นคุณหมอกันเลยดีกว่านะคะ
เริ่มจากผิวเนี่ยนะคะเมย์ก็จะใช้เป็น cushion ค่ะเป็น Mamonde Cover Powder Cushion นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะจ๊ะตึงตึงตึงเมย์ก็จะปามออกมาเป็นอย่างนี้แล้วเราก็เริ่มกดลงไปเลยนะครับเฮ้ยเฮ้ยคือปกปิดดีมากคือใต้ตาน้องเมย์หายไปแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเกลี่ยก่อนน้องเมย์มั่นใจว่าเราต้องมีความคล้ายคลึงกับ Park shin hye มากที่สุดเพราะว่าน้องผักเราเนี่ยนะคะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์นี้อยู่แล้วเขาก็ใช้จริงๆในเรื่องนะใช้ cushion นี่เป็นอะไรที่แบบชีวิตง่ายมากนะจะเห็นว่าหน้าน้องเมย์เนี่ยเริ่มสว่างขึ้นแล้วนะคะก็เขาช่วยปรับให้ผิวมันกระจ่างใสขึ้นด้วยใช่ไหมแล้วก็มีกันหนุ่งกันแดดด้วยนะจะบอกว่าลุคเนี้ยมีความมั่นใจสูงมากว่าเราจะแบบคล้าย Park shin hye ไม่ใช่ว่าเบ้าหน้าคล้ายหรืออะไรนะเพราะว่าเครื่องสำอางที่ใช้เนี่ยเหมือนเขามากเลยนะคะ ก็คือจากที่เห็นเนี่ยนะคะมุมจมูกเมย์จะมีพวกรอยแดงอะไรเงี้ยเออคือรอยแดงก็หายไปแล้วเฮ้ยนี่ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลยตัวเดียวจบนะจ๊ะคือเอาจริงๆอะมามองอะเขาก็จะเน้นส่วนผสมจากธรรมชาติพวกดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยอย่างตัว cushion เขาเนี่ยก็คือจะมีส่วนผสมของดอกพีชอะไรอย่างงี้ด้วยก็จะช่วยบำรุงผิวด้วยนะแล้วก็ทำให้เนี่ยหน้ามันดูแบบ bright ขึ้นเลยอะ
떴다.
อะลงมาที่คอด้วยนะคะนี่นี่เอาลงไปถึงผมด้วยเลย <laughs> ผมเราก็จะเนียนไปกับหน้านะคะจากที่เห็นเนี่ยก็คือเขาจะให้ finish look เป็นแบบ matte ถึงมันเป็นแบบ matte เนี่ยแต่เมย์ว่ามันไม่ได้มีความแบบแห้งเกินไปอ่ะคือมันยังคงความชุ่มชื้นให้ผิวอยู่ผิวมันดูแบบฉ่ำๆเป็นธรรมชาติดีนะแล้วก็เขาบอกว่าช่วยควบคุมความมันด้วยนะจ๊ะผิวเนี่ยเมย์ลงแค่ตัวนี้จบเลยเนาะต่อไปเนี่ยนะคะเมย์ว่าเรามาลงแก้มไม่รอเลยดีกว่าเพราะว่าวันนี้เนี่ยเมย์จะไม่ได้ใช้แป้งเนาะอยากได้ผิวที่ดูเป็นเกาหลีธรรมชาตินะคะเมย์ก็จะใช้ lip tint ค่ะมาแต้มเป็น blush ก่อนเนาะก่อนที่ทุกอย่างมันจะเซ็ตตัวนะคะตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นมามอง Highlight Lip Tint ค่ะเบอร์หนึ่งนะเป็นสีชมพูสดใสแบบนี้บริเวณหน้าแก้มนิดนึงเนาะ แล้วเราก็จะเกลี่ยให้เขากระจายเป็นธรรมชาตินะคะนี่เราก็จะมีสีแก้มโผล่มา อ่ะๆพอว่าหน้าไม่ซีดก็พอเนาะ
이 와중에 마음에 든다. 깔끔하네.
คิ้ววันนี้เนี่ยนะคะเขียนแบบเกาหลีเหมือนเดิมนะที่รู้กันใครที่ไม่รู้นี่ก็คือเกาหลีเขาจะเขียนฟุ้งๆตรงๆนะคะ คิ้วเนี่ยตรงนี้งงๆมันก็จะถมๆไปก่อนลากตรงออกไปนะคะต่อไปนี่นะคะเราก็จะใช้เป็น eyeshadow matte แบบนี้นะมาเขียนคิ้วเติมไปนะคะบริเวณส่วนที่เหลือ อย่างคิ้วเมย์ก็จะแบบเออขนคิ้วเยอะหน่อยมันก็จะดูเข้มซึ่งน้องผักเราแบบคิ้วดูอ่อนมากนะคะเดี๋ยวเราค่อยปัดมาสคาร่าเนาะ ตรงนี้ก็คือพยายามวาดเส้นตรงไปนะคะบริเวณหัวคิ้วเนี่ยวาดตรงไปเลยแต่มันก็จะได้ตามคิ้วเดิมของเราเนาะว่ามันแบบมีความโก่งความโค้งแค่ไหนนะก็เอาเท่าที่สามารถละกันนะคะให้มาลบคิ้ววาดใหม่ก็ยังไงยังไงอยู่เนาะก็จะเป็นการเออลงทุนจัง
คนโค้งคนไข้ไม่ต้องไปตรวจแล้วนะคะนั่งลบคิ้วอยู่
เออมาปัดขนคิ้วกันต่อนะคะด้วยมาสคาร่านี่ L'Oreal นะจ๊ะปัดไปเลยเนื่องจากว่าขนคิ้วต้องอ่อนมากถึงมากที่สุดนะคะและคิ้วน้องเมย์ก็ดันเข้มมากถึงมากที่สุด
นี่เราก็สุดๆได้เท่านี้แหละนะ มากกว่านี้ก็คือคิ้วน้องเมย์จะงอกไปแล้วนะคะเป็นสีขาว
มาเริ่มแต่งตากันเมย์ก็จะเริ่มจากใช้ตัว Eye Stick ค่ะตัวนี้เป็นของมามองเหมือนกันนะเป็น Vivid Touch Stick Shadow นะก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้เลยทาไปเลยนะคะบริเวณเส้นโคนขนตา คือจริงๆอ่ะตัวนี้มันมีเป็นเหมือนแบบประกายทองๆด้วยนะไม่ว่ามันก็ทำให้ตาดูแวววาวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะนี่เฮ้ยคือมันง่ายพอใช้ Stick Shadow เนี่ย
เมย์เนี่ยเป็นคนแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยแหละ
จับปาดจับปาดได้เลยนะครับต่อไปนี้นะคะเมย์ก็จะใช้สีน้ำตาล matte เนี่ยกดทับอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเมย์จะเอาลงมากดข้างล่างด้วยเรื่องนี้ตอนแรกที่ดูเนี่ยเพราะว่า teaser น่าสนใจใช่ไหมแล้วพอเริ่มดูจริงๆอะเรื่องนี้แบบโอปป้าแบบ มีอายุแล้วอะคิดดู
ในขณะที่นางเอกเรียนมัธยมอยู่อะโอปป้าแบบเรียนจบเป็นคุณหมอแล้วคิดดูสิว่าโอปป้าต้องแก่แค่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดมุ่งหมายนี่ก็คือไม่ได้ดูโอปป้าแต่อย่างใด เราดูแบบเนื้อเรื่องเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบปมเรื่องดีมากแล้วก็ดำเนินเรื่องได้เร็วมากกระชับมาก
해보자는 거네.
แล้วนางเอกนี่ก็ไม่ใช่นางเอกที่แบบอ่อนแออีกต่อไปเข้าใจไหมเป็นนางเอกที่สู้คนได้แบบ
เฮ้ยยูชกมวยได้ปะปักปัก
여자들이 참 험하게 논다.
เดี๋ยวต่อไปเราจะดัดขนตานะคะแล้วก็ปัดมาสคาร่ากัน ขนตาฟูแบบสเปะสปะมาก นี่นะก็จะใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลแบบนี้นะคะกรีดไปบริเวณ inner แล้วก็โคนขนตาให้เล็กที่สุดถามว่าทำไมเมย์ถึงปัดมาสคาร่าก่อนแล้วค่อยมากรีดตาก็คือเมย์ลืมกรีดตานะคะ <laughs> มามองเหมือนเดิมนะคะสี base หน่อยนะคะทาไปนิดนึงบริเวณหัวตาเนาะให้มันดูแบบเออสดใสขึ้นมาบ้างอะไรบ้างต่อไปเนี่ยเราจะมาทำปฏิบัติการหน้าเรียวกันนะคะจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น้องเมย์ตกใจน้องผักมาก
หมอเฮจองของเราหน้าเรียวมากถึงมากที่สุดคือแบบเป็นป่าก็เป็นอย่างนี้ไปเลย
น้องเมย์ไม่สามารถแล้วก็จะมาใช้เป็น shading stick แบบนี้แทนเอาแล้วกันเนาะประมาณนี้ประมาณนี้โอ้นี่พอดีแล้วหรอนี่คือฟาดหนักมากแต่เดี๋ยวเราจะเกลี่ยอยู่ทุกคนใจเย็นๆอ่ะแล้วก็บริเวณตรงจมูกนี่นี่นี่เอาเกลี่ยโลดครับอามาพูดถึงโอปป้าในเรื่องนี้กันต่อก่อนนะหลังจากที่คนพบว่าโอ้พระเอกเนี่ยไม่ได้แบบดึงดูดน้องเมย์เท่าไหร่เนี่ยนะคะ
나 뒤끝 장난 아니거든.
ก็คนพบต่อไปอีกว่าเฮ้ยแกคนอื่นๆในเรื่องนี้ก็สามารถทำให้เราชุ่มฉ่ำหัวใจได้อยู่นะคะ
딴 놈한테 가서 잘해봐.
ไม่ว่าจะเป็นเเด็กแว้นคนหนึ่งนะคะที่ขับบิ๊กไบค์ตลอดเวลา
질척대지 마.
โผล่มาแล้วก็ทำหัวใจป้านะคะจะวาย
พอดูต่อๆไปเนี่ยก็พบว่าเอ้าพระเอกก็แบบเออพอได้อยู่นะมีความแบบดูเป็นผู้ชายอบอุ่น
아주 네가 나한테 푹 빠졌구나.
ดูเป็นคุณพ่อนะคะเฮ้ยพ่อเราเหรอไม่ใช่อาจจะเป็นพ่อของลูกนี่
해보자는 거네.
เรื่องนี้เนี่ยพระเอกรุกหนักมากนะคะเป็นพระเอกที่ตามจีบนางเอกซึ่งเป็นอะไรที่เราดูเรารู้สึกว่าเราแบบ
결혼 했 니? 애 인 있 어? 우리 사겨요.
<laughs> จีบฉันสินะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยคนอะไรทำไมต้องคิดเข้าตัวเองได้ถึงขนาดนี้คิดไม่ได้แล้วแหละ ต่อไปเนี่ยมาทาลิปสติกกันเลยนะคะนี่นะคะเมย์จะใช้เป็น lip tint เหมือนเดิมนะของมามองตัวนี้เป็นเบอร์ศูนย์หก Pin Spot ซึ่งทุกคนคะเราได้รับการยืนยันมาแล้วว่าสีนี้นั้นคือสีที่หมอเฮจองใช้ในเรื่องจริงๆนี่ทุกคนอาจจะตกใจว่าเฮ้ยทำไมสีมันแบบสดใสซาบซ่าขนาดนี้เมย์ก็คิดว่าเออทุกคนต้องเผื่อใจนะว่าซีรีส์เกาหลีอ่ะเขาแบบย้อมสีวิดีโอกันแบบจนทุกอย่างอ่ะซีดเซียวไปหมดแล้วก็ทุกอย่างดูแบบพาสเทลนะคะทุกเรื่องดูซีดซึ่งเอาจริงๆอ่ะในรูปที่เราดูกันตอนที่เราจะแต่งใช่ไหมคือทุกคนก็จะเห็นว่าเฮ้ยคุณหมอเนี่ยเขาปากแดงอยู่นะคะปากแบบแดงๆชมพูส้มๆอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าลิปเนี้ยต้องใช้แน่ๆแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดน้องเมย์ขอแอบทาลิปสีตัวแรกที่เราใช้ทาแก้มไปคือเบอร์หนึ่งก่อนให้มันเป็นสีปากเราก่อนนะนะคิดออกปะ เฮ้ยสีเขาก็ชัดเจนแล้วเราก็เกลี่ยนะคะสีเบอร์ศูนย์หกตัวนี้นี่คือจะเริ่มจากทาข้างในก่อนเนาะ เฮ้ย แจมจะแดมแจมวาวมาก อ่าแล้วเมย์ก็จะเกลี่ย เฮ้ยคือปากคุณหมอแบบ มีเจือส้มเจือแดงด้วยอะ แล้วคือจะบอกว่าเมย์สนุกกับการเติมสีปากมากเมย์ว่าเนื้อเกลี่ยง่ายดีแล้วก็ราคาไม่ได้สูงมากนะคะก็มีขายตามที่พารากอนเนาะก็ลองไปเล่นดูได้นะเห็นไหมว่ามีสีให้เล่นเยอะมากนะคะโอเคนะคะก็คิดว่าน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะเนาะคือเป็นลุคนางเอกที่เฮ้ย ขอไปเซ็ตผมนะมับหนึ่งเดี๋ยวเมย์กลับมา ชึ่งนี่จะบอกว่า เฮ้ยแบลไหมน้องเมย์มีผมหน้ามาแล้วนะคะทุกคนเราจะลองเหน็บผมไปเฮ้ยหน้าใหญ่อะคุณหมอเขาผมไปข้างหลังเฮ้ยดูสิเกลียดไหมเกลียดการใส่เสื้อกาวนี้นะคะเออนะน้องเมย์ขอเอาผมมาไว้ข้างหน้าดีกว่ารู้สึกเดียหนีบเลยดีกว่าลูกโอเคเมย์ขอตัวไปแล้วนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ
미안하단 말하지만 no way 내 곁에서 떠나지만 no way 내게 줬던 그 숨결로 다시 Lonely lonely
เฮ้ยทำไมแบลแล้วอะนี่แน่นี่แน่